ซึ่ง บอกเลยว่า เรายังไม่เคยกินสตรอเบอรี่สีขาวที่ไหนมาก่อนนะคะ แล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีสตรอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับตรงนี้นะที่เรานั่งอยู่ก็คือ ในสวนหลังบ้านนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็น วันหยุดนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ของที่นี่นะคะ เรามีกิจกรรมทำอะไรกันบ้างนะคะสำหรับผู้หญิงไทยที่มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะต่างคนก็ต่างมีกิจกรรมที่ ทำกัน แตกต่างกันไปนะคะสำหรับเราเนี่ยครอบครัวเราซึ่ง ถ้ามีลูกชายนะอย่างแน่นอนนะช่วงเช้าเราก็จะวุ่นวายกับการ หาอาหารให้ลูกกินแล้วก็พาเขาเล่นแต่ว่าเราเป็นแม่อย่าง <laughs> แน่นอนเราก็ต้องทำงานบ้านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทำความสะอาดในบ้านแล้วก็มาทำงานในสวนนะคะ ตรงนี้มีอะไรตรงนี้เราก็จะพาทุกคนมาชมผลไม้สตรอเบอรี่ของเรานะ ซึ่งหน้านี้อย่างแน่นอนนะคะ หน้าร้อนเราก็ต้องมีการปลูกผักสวนครัวแล้วก็ <coughs> ผลไม้ต่างๆในสวนของเรานะคะ วันนี้เราจะพาไปชมสตรอเบอรี่นะคะ อย่างแน่นอนเราเคยถ่ายคลิปไปให้ได้รับชมแล้วว่าสตรอเบอรี่นี่เป็นผลไม้ที่ ปลูกง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายมากๆด้วยนะคะ ใครมีพื้นที่ก็ควรที่จะปลูกเอาไว้ เพราะว่าคุณจะได้กินทุกปีเลย แล้วก็เขาก็จะขยายผลขึ้น เร็วมากแล้วก็ปลูกง่ายด้วย วันนี้เราจะพามาชมสตรอเบอรี่อีก1,000นะคะ ในสวนของเราซึ่งเป็นสตรอเบอรี่สีขาวนะคะ ซึ่ง บอกเลยว่า เรายังไม่เคยกินสตรอเบอรี่สีขาวที่ไหนมาก่อนนะคะ แล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีสตรอเบอรี่สีขาวด้วยนะ ซึ่งสตรอเบอรี่พันธุ์นี้มันอยู่ในสวนก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราเองก็ ขยายพันธุ์นะคะทั้งอันที่เราซื้อมานะคะไม่เยอะแต่เราก็มาขยายพันธุ์คืออันนั้นเป็นลูกสีแดงนะคือสตรอเบอรี่ทั่วไปนะคะ อาจจะมีชื่อพันธุ์แต่เราก็คือไม่ถนัดแต่ว่าวันนี้เราจะพามาดูสตรอเบอรี่สีขาวว่าเขา จะบอกให้ว่ารสชาติเขานะมันจะไม่เหมือนสตรอเบอรี่สีแดงนะเขาจะมีรสชาติแบบนุ่มแล้วก็กลมกล่อมนะแต่ว่าในสวนของเราเนี่ยจะเป็นลูกสีขาวแต่ว่า ไม่ใช่พันธุ์ใหญ่นะคะลูกสีขาวแต่เป็นลูกเล็กนะคะซึ่งเป็นครั้งแรกที่เรา รู้ว่าสตรอเบอรี่มีสีขาวด้วยนะคะซึ่งเราก็ยังไม่เคยได้ชิมนะคะวันนี้จะพาทุกคนไปชิมแล้วก็ไปเก็บนะคะในกระถางที่ปุ๊กกี้ปลูกเอาไว้นะซึ่ง อย่างแน่นอนนะเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่บังเอิญแต่มันอร่อยมากๆจริงๆเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บแล้วก็ชิมกันดูมีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็หวานมากๆด้วยจริงๆนะคะสำหรับ ใครไม่เคยชิมนี่ลองไปหาซื้อดูนะซึ่งคิดว่า จะหากินได้ยากค่ะ ก็เลยคลิปวันหยุดวันนี้นะคะเราก็จะพาไป ชิมสตรอเบอรี่ในสวนของเรานะคะซึ่งเป็นสตรอเบอรี่ที่บอกเลยว่าคุณต้องไปหาลองชิมดูนะคะเราไม่ได้โม้นะซึ่ง อร่อยมากจริงๆนะคะสำหรับใครที่ ชอบบรรยากาศแบบว่าธรรมชาติแล้วก็มาใช้ชีวิตในต่างแดนนะผู้หญิงไทยที่มาใช้ชีวิตในต่างแดนเราก็มีสาระดีๆในช่องของเราให้คุณได้เลือกชมนะไม่ว่าจะเป็นการถักโครเชต์เนี่ยนะคะทุกคนการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะคุณจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่ทวีปไหนก็แล้วแต่นะคะถ้าเรา อย่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปเราต้องทำสิ่งดีๆแล้วก็ให้มันคุ้มค่ามากที่สุดนะสำหรับใครที่ ชอบแล้วก็ชอบใช้ชีวิตแบบนี้นะคะใช้ชีวิตเป็นสาวไทยในต่างแดนและใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแล้วก็ชอบบรรยากาศในการทำงานในต่างแดนนะคะทำสวนการปลูกพืชผลไม้ต่างๆเราก็ในช่องของเรานะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะใครที่ ไม่อยากจะพลาดแล้วก็ สถานะใหม่ๆนะคะเรื่อยๆในประเทศ เยอรมนีนะคะเมืองที่เราอยู่ก็คือเมืองพลังสตัดนั่นเองนะใครที่ชอบแบบนี้นะคุณก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะคลิปของเราจะออกอากาศวันเว้นวันแล้วก็จะมีไลฟ์สด ควบคู่กันไปด้วยนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นการแบบ อัปเดตล่าสุดของทวีปยุโรปเลยนะคะประเทศเยอรมนีนะสิ่งที่ไหนที่เราสามารถนำมา แบ่งปันได้เราก็จะพยายามนำมาให้ได้รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาดูสตรอเบอรี่แล้ว สำหรับวันนี้เราก็มาดูสตรอเบอรี่อีกหนึ่งพันธุ์ที่เรา เพาะเอาไว้นะคะอันนี้เขาก็จะเป็น จะเรียกว่าพันธุ์อะไรดีเดี๋ยวเราจะลงไว้ด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ที่มันเป็นสีขาวอย่างเงี้ยนะคะที่เรา จะบอกว่ามันก็จะหวานมากอุ้ย เนี่ยนะคะอันนี้ก็จะหวานมากๆเลยมันเป็น2,000นี่หวานแบบนุ่มๆแบบหอมมากเลยค่ะเนี่ย
อร่อยอ่ะ
อ่ะชิมสิลูกอร่อยไหมคะ
ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยว เราก็จะมาเก็บ
อีกตัวหนึ่ง
ตรงนี้ หวานมากๆรอกันค่ะ
อีก
อันนี้คือเขาสุกแล้วนะนี่ก็เป็น อีกพันหนึ่งที่ ปลูกง่ายด้วยนะคะขยายพันธุ์ก็เหมือนกันเลยนะคะ
หนูกินน้ำสีแดงด้วย
แล้วก็มาฟังเสียงนกในสวนด้วยนะตรงนี้ เราก็ปลูกไว้ทั้งสี อันนี้คือพันธุ์ที่มันสีแดงที่อยู่ตรงฝั่งนู้นนะคะ แต่ว่าสีขาวอันนี้จะสวยมาก
แม่ทิ้งอันไหน
หวานมากเลยค่ะ เก็บให้ดูสดๆกินสดๆเลยนะ เราต้องแหวกเข้าไปด้านในอย่างนี้นะ ด้านในจะมีเยอะ ใครที่มีลูกน้อย
ไปวาง
ก็ควรจะปลูกเอาไว้นะคะเพราะว่ามัน ปลูกง่ายมากแล้วก็
อุ้ย แม่ตัวนี้มันเข้าไปในถ้วยดีกว่า
เดี๋ยวมันต้องเอารากมันออกเรา จะต้องแหวกเข้าไปอย่างนี้นะ
อุ้ยไอ้ตัวนี้หวานมาก
เขาก็จะเอ็นต้นอย่างนี้นะ อันนี้คือหวานจริงๆหวานแล้วแบบรสชาติหอมมากๆค่ะ
เนี่ย มา
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่อันนี้เน่า
นี่หนูหนู
อ่ะ
ทำไมอันนู้นทิ้ง
อันนี้มันแก่เกินไปค่ะลูก ก็จะต้องอยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะย้อยๆมาแบบนี้ค่ะ นี่สุกงอมแล้วนะ สีเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์แต่ว่าเรายังเรียกชื่อไม่ถูกนะใคร เรียกว่ามันชื่อว่าอะไรนะช่วย ลง ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ ได้ รู้ด้วยนะคะว่ามันจะชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราจะ ไปหาข้อมูลมาอีกรอบหนึ่ง ถ่ายกันสิ เพราะในกระบะนี้เราก็จะมีปลูกสีแดงด้วยนะคะ
กำลังขาแม่
สีแดงอันนี้ก็ปลูกง่ายด้วยค่ะ
มันไปปลูกสีแดงตัวนุ่น
ไปเก็บตรงนู้นสิ ด้านนู้นก็เริ่มจะหมดนะอันนี้เราก็ มันจะหวานคนละแบบนะสำหรับสีขาวมันจะหวานแบบหอมละมุนเลยนะคะแบบนุ่มปากอันนี้ก็จะหวานแบบเปรี้ยวๆนิดนึงแต่ก็อร่อยมากค่ะ เราก็ปลูกไว้ ตรงกระถางตรงนี้นะคะ คือเขาก็จะอยู่รวมกันได้นะแต่ว่าจะ ให้ดีเราต้อง แยกเขาออกไปนะเพราะว่ามันจะแออัด กันเกินไปนะ เดี๋ยวปีหน้าเราก็จะ มาขยายพันธุ์อีกนะคะ อันนี้ก็หวานแบบ เปรี้ยวๆนะคะ พันธุ์สีขาวก็จะหวานแบบละมุนละไมมากเลยนะคะ กระบะนี้ก็ ปลูกง่ายเลยนะคะ ไม่ได้ดูแลอะไรเยอะนะตรงนี้เขาก็ จะขึ้นเองเลย แต่ถ้าเราดูแลดีกว่านี้เขาก็จะลูก ดกแล้วก็ต้นใหญ่นะคะ อันนี้เราก็จะแบบ ธรรมชาติสุดๆนะคะ เนี่ยเวลาเราเก็บเราต้อง เขาจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะ แล้วดอกเขาก็ สวยมากๆด้วยนะ อันนี้ ดอกเขาน่ารักมากเลยนะดอก ของสตรอเบอรี่สีขาวแบบนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ ให้กำลังใจนะคะ เราอย่าลืมให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจคนอยู่ใกล้ๆเรานะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับสตรอเบอรี่สีขาวนะครับผลไม้ที่คุณต้องไปลองนะสำหรับคลิปนี้ก็มาจบที่สตรอเบอรี่สีขาวแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Tschüss.